สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เรือแลกม้าเพื่อเข้าตี
วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่านะโทรศัพท์มีปัญหานะครับ สัญญาณ หรือโปรแกรมในเครื่องอะไรแบบนี้นะ เครื่องมันจะรวนๆหน่อยนะครับนะ ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรนะครับ ก็ทดลองอยู่หลาย ครั้งเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็นะฮะ กลับมาได้อีกแล้วนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ LM l s นะครับนะ ก็มากับเรตติ้งอยู่ที่ 1,666 แหมเลขสวยงามนะครับ วันนี้ก็ ช่างยันนะครับ เป็นม้ายงขวาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็เคยบอกกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ใดที่ชื่นชอบกับม้ายงขวาก็เจอกับช่างยันนะครับนะช่างยันจะ เล่นม้ายงขวาซะส่วนใหญ่ แต่นี้เขาแทงสูงขึ้นมาเราก็ไม่กินนะครับ ก็แทงสวนเข้าไปนะฮะ เพราะว่า หมากรุกต้องรบ กันตรงกลางกระดานนะครับนะฮะเราไม่ได้รบกันตรงริมนะฮะโอ้โหเขากินตัดแต้มนี้ผมกินสวนแต้มนี้ดูสิ โอ้โหเขากินลุกเข้ามาเอากินลุกเข้ามาแล้วก็กินสวนเข้าไปบ้าง โอ้เบี้ยเราไม่สวยนะฮะ เพื่อนๆนะครับเบี้ยเราไม่สวยแล้วนะครับก็พยายามดันเบี้ยขึ้นไม่หงายไปได้ไหมหงายไม่ได้ตอนนี้นะ เขาเอาม้ามากันนะ ก็ เอาเรือไปผูกไว้ก่อน นะครับ เรือไปผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ตรงกลางก็เห็นนะฮะเขาเอาเบี้ยมาแทงม้าเราได้นะครับแต่ผมก็ยอมนะครับเพราะต้องการ นะต้องการเบี้ยสองตัวนะ เห็นเขาต้องกลาง ให้มัน หายไปเลยนะฮะ ผมยอมอยู่แล้วนะครับเสียสองนะครับแต่เขาก็ไม่ยอมแทงนะ ไม่ยอมแทงแล้วก็หมุนม้าไปนะครับเอาหมุนม้าไปนะ หมุนม้าไป เขาก็เรือมาจับม้าแล้วก็ ออกมาแต้มนี้เลย เอาม้าไปยืนตรงนี้นะสวยงาม เขาพยายามใช้โคนขึ้นมาอีกแล้วนะ เราก็ เอาเรือออกนะครับเรือออกดีกว่านะ เรือยังไม่ออกดีกว่า เอาเรือมากดขุนดีกว่า กดขุนไว้ก่อนนะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็กดขุนเข้าไว้ โอ้โหก็แทงเอา เบี้ยแทง โคนเข้ามานะครับ หวังว่าเขาจะเอา เม็ดมาแทงม้าโคนเราไหม เอาเขาไม่แทงนะ เขาไม่แทงนะครับ แต้มตรงนี้นะผมเห็นแล้วนะก็ถ้าเขาเอาเม็ดแทงโคนนะครับ ผมก็โดดม้าหนีนะครับแล้วก็ เอาเม็ดขึ้นไปยืนนะครับแล้วก็อาจจะใช้โคนตัวหลังนะเลื้อยขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องการพื้นที่นะครับตำแหน่งต้องการพื้นที่ในการเล่นนะครับเพราะว่า ดูแล้วนะเห็นคู่ต่อสู้นะพื้นที่เขาค่อนข้างจะต่ำไปนะครับ เม็ดกับโคนมันพี่น้องกันนะครับเราไม่กลัวนะฮะ แต่นี้เขาก็ยังไม่แทงนะฮะเจตนาผมอยากจะให้แทงก็ไม่แทงนะฮะเขาแทงเบี้ยเข้ามาอีกแล้วนะฮะ เมื่อเขาแทงเบี้ยแต้มนี้ จะเอาอย่างไงดีนะ แทงส่วนเข้าไปเขากินเรากินเบี้ยด้านขวามือจะขาดนะ เอาตรงนี้ดีกว่านะครับนะเราต้องการคลองเรือนะครับ เมื่อเขาไม่เม็ดไม่แทงนะ เราเอาก็เรือมาออกมาเลย แบบนี้นะก็แทงเบี้ยตัวนี้มาก็ ปิดกั้นนะฮะด้านขวามือ ปิดการลบไม่ต้องเล่นกันแล้วนะขวามือนะ โจมตีกันได้ซ้ายมืออย่างเดียวเอา ก็ต่อมาแบบนี้ก็กินเข้าไปดีครับกวบเข้าไป แล้วเราก็จะได้หงายเบี้ยเข้าไปแล้วโอ้โห ต่อแบบนี้นะครับ เราก็ได้ หงายเบี้ยนะฮะเขาเรือมากดไหม เอา เขาเรือมาจับสองเราอีกแล้ว จับสองเราจะทำยังไงดีนะฮะ แต่นี้จับสองเรา เอาเรือมาจับสองเรา แบบนี้ปัญหาเกิดแล้วนะครับนะช่างยันนะ เพราะว่าเรือเขา มาจับเบี้ยจับม้านะโอ้โหจะวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ ดูแล้วก็ไม่มีทางเลือกนะครับกินเอาเรือกินเข้าไปเลยกวบเข้าไป เอาเขาใช้เรือกินอีก แบบนี้เราไม่มีอะไรขาดเราก็ จะใช้เม็ดมาบังก็ไม่ได้เขากินสองอีกนะ เขาจะเข้ามาต่อม้าอีกไหม แต่นี่เขาขุนมากันไว้ก่อนนะขุนมากันไว้ก่อนไม่ให้ เขาเดินมาง่ายๆนะครับนะมันมีม้ายืนอยู่ก็จริงนะครับแต่พยายามกันไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะออกมา นั่นแหละเขามาต่อม้านะครับแต้มนี้เขาน่าจะพลาดนะครับต่อม้าแต้มนี้ครับนะไม่ดีนะครับเพราะว่าเรือนะตายแน่นะครับ ทีแรกว่าจะเอาเม็ดกลับมานะไอ้เบี้ยหงายกลับมาแต่ว่าเห็นจังหวะกินเรือได้นะครับ โอ้โห เอาโคนถอยมาสกูมากินเรือ จัดไปนะครับโอ้โหเรือออกไม่ได้ด้วย เมื่อกี้ขยับเบี้ยหงายก็เรือเขาก็จะออกตำแหน่งได้นะครับ เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็กินฮะ เอาเรือกินม้าเข้าไปแล้วก็ใช้โคนยิงเข้าไป แต่ตรงนี้เขาใช้ เบี้ยมาแทงนะมาแทงเม็ดเราก็ ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้เปรียบแล้วนะครับนะม้ากับเรือนะครับอ่ะ ก็ยังพอลุ้นนะพอสู้กันได้อยู่ เบี้ยหงายไม่ได้ใช้ก็สกูถอยหลังกลับมานะต่อเขาให้หมดนะครับตัวต่อตัวนะ อาวุธเรานะมีอาวุธที่ ขายาวกว่านะ เขาก็พยายามจะใช้โคนขึ้นมา คู่ต่อสู้เขาก็ไม่ได้กลัวเรานะครับเพราะว่า หมากยังไม่ได้ เห็นชัดอะไรมากมายนะครับเพราะตำแหน่งก็ยัง พอ สูสีดูดีกันนะครับ แต่ว่าถ้าเรือออกไปได้เมื่อไหร่ก็นะจะลำบากนะครับ ตอนนี้เรือเรายังออกไม่ได้นะครับแต่นี้ก็กินแลกไปก่อนหนึ่งตัว เขานะครับก็พยายาม เอาโขนถอยกลับมานะครับตอนนี้ตำแหน่งก็เหลือนะม้าสู้กับเรือนะครับ ม้าที่ไหนจะมาสู้เรือนั่นนะ เขาใช้โคนขึ้นมาแต้มนี้ก็เอาเรือไปดัดหลังไว้ก่อนนะครับนะแก้ปวดเมื่อยไปหนึ่งทีนะ ทำทีท่าว่าจะไปกินเบี้ยด้านขวามือนะครับ เนี่ย ดูนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ต้องต่อออกให้หมดนะทั้งโคนสองดอกนี่ต่อได้เจอเป็นต่อได้ต้องต่อนะครับ แต่นี้เขาใช้ม้ามานะไล่เรือนะครับ เขาคิดว่าผมจะไปด้านขวามือนะผมคงไม่ไปนะครับไปเขาก็ เอาเรือเอาม้าไปกักนะครับนะเป็นแต้มหลอกเลยอีกนะฮะ กินเบี้ยไปก่อนนะครับ เราอาวุธยาวนะครับขายาวแล้วก็ไปเรื่อยๆนี่ แต้มตรงนี้นี่ไปจับโอ้โห เอานะ เอาเรือไปจับม้า เขาก็กันไม่ให้เราไปอีก เอา อันตรายเหมือนกันนะครับนะตอนนี้นะครับเขาคงมีแผนในใจจะล้อมกิน เรือเราใช่ไหมนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆนะ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะเป็นปฏิบัติการล้อมจับเรือเราอันนะ ผมว่าแล้วนะ ต้องถอยนะครับเรือถอยอีกแล้ว แต้มนี้ก็ตีลุกนะฮะตีลุกก็ขึ้นไป กันหงายไปด้วยนะ เขาใช้โคนเข้ามาก็ เอาโคนขึ้นไปยืนแท่นตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับเพราะว่านะฮะ กันม้าเข้ามาด้วยเอาม้าเข้ามาจับ เรืออีกแล้วนะเรือออกก่อนสิจ้าอยู่ไม่ได้ กันไม่ให้เราออกอีกไหมนะ จะกันเราอีกไหม ต้องกันนะครับไม่กันเราก็จะกินเบี้ยเขาไม่กันด้วย โอ้จะลุยกับเราตรงกลางนะไม่มีผลอะไรนะครับนะตรงกลางเพราะว่าตรงกลางดูแล้ว เราไม่มีอะไรขาดนะครับก็ ใช้เรือนะมาจับเบี้ยเข้าไปนะ เบี้ยจับเบี้ยเข้าไปตัวนี้นะครับ เริ่มจะ ได้เปรียบแล้วนะจะกินได้กินเบี้ยตัวนี้เข้าไปหนึ่งตัวก็จะได้เปรียบ กินลุกเข้าไป โอ้โหเอาแบบนี้ก็ตีลุกเข้าไปอีกหนึ่งที โอ้ตีลุกก็หงายเข้าไป เอา เดี๋ยวก็กินสกูถอยหลังกินเข้ามาเรื่อยๆนะครับคู่ต่อสู้ไปไม่ได้นะครับม้าก็โดดไม่ได้นะครับโดดมามีโคนกันอยู่แล้วเอา เดินแต้มนี้นะถอยหลังนะรอจังหวะเหรอรอจังหวะก็กินเข้าไปอีกทีนึง เอา เขาใช้มาผูกอีกมาผูกแต้มนี้ ยังกินไม่ได้นะยังกินสองไม่ได้เมื่อเรากินสองยังไม่ได้ก็ หาจังหวะนะแนวทางอื่น เอาเบี้ยเข้าไปดีไหมเอาเบี้ยขึ้นไปเลยนะปูเบี้ยเข้าไปอีกหนึ่งตัว โอ้โหปูเบี้ยเข้าไปเดี๋ยวเอาโคนเข้าไปลุกนะ โคนเข้าไปลุกม้าจะฟรีนะครับแต้มนี้ โคนเข้าไปลุกในม้าจะฟรีนะครับ อ้าวเขาใช้โคนกับประกัน มากันแต้มนี้ก็กินแต้มนี้ครับกินโก้เข้าไป แล้วโคนเข้าไปไหนไม่ได้ด้วยเอาเขากินมาเราก็กินกวบเข้าไปอีกทีนึง เอาเขาตีลุกเอาตีลุกลงมาได้แค่ตีทีเดียวนะครับ แต้มนี้จังหวะ นะฮะเราก็ มีเปรียบค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับนะ ก็ดูนะปัดภาระอะไรไม่ใช้อะไร ตำแหน่งไม่ดีเอาออกไป ดูแล้วนะแต้มนี้ตามชื่อเรื่องนะครับเพื่อนๆนะว่าเรือแลกม้าเพื่อเข้าตีกินโก้เข้าไปนะคนเขายืนอยู่ตัวเดียวนะเหลิงอยู่ตัวเดียวนะครับ กลับก็กลับไม่ได้นะอ๋อ พยายามจะกินเบี้ยเรานะครับ ไม่ให้กินนะฮะคนดันขึ้นไปอีกนะ กันให้เขาลงมาด้วย เอานะครับขุนขึ้นไป เราไม่กินนะโคนนะตัวนี้เราไม่กินนะเราจะกินขุนอย่างเดียวนะครับ เขาทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนเบี้ยหงายตัวหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลังนะ แต่นี้เอาหงายลุกเข้าไปทีนึงก่อน แล้วก็กันไม่ให้มาจะไปไหนต่อ แล้วเราจะทิ้งตัวแล้วนะครับนะเราทิ้งตัวด้านหลังให้หมดแล้วนะครับเราไม่เอาแล้วนะครับเราจะเข้าไปโจมตีขุน ก็แทงลุกเข้าไป อ้าวเขาเดินมาแต้มนี้ก็ น่าจะจบนะครับเพื่อนๆนะขัดอับเขาไว้เลยนี่ขัดอับเขาไว้เพื่อนๆนะ เอาเขาเดินแบบนี้เราก็ขึ้นไปอีกทีนึง เขากินไหม เขากินไม่ได้นะก็ตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย